มาท่านผู้ชมผมพัฒนาในการวาดรูปแล้ว ดูท่านผู้ชมดู มีหูแล้วนี่มีหูแล้วแต่ท่านผู้ชมบอกอีกว่าตัวละครผมมันหูขาด นะ ตอนนี้มีหู แป๊บนึงนะ เห็นไหม มันมีหูแล้ว โอเคไหมอย่าพูดว่า น่าเกลียด ว่าตัวละครไม่หูแล้วก็อัปเกรดมาอีกนิดนึงคือทำร่างกายให้มันดูสมดุลมากขึ้นนะ ก็ประมาณนี้คือการพัฒนา ซึ่งผมจะไม่ วาดสไตล์เป็นคนอื่นเลยนะ ง่ายๆคือผมก๊อปคนอื่นมาตั้งแต่สไตล์การวาดรูปไปตอนนี้ผมมาวาดของตัวเองแล้ว ผมมาวาดของตัวเองอะผมสอนวิธีการวาดแบบผมนะวิธีที่หนึ่ง โอเคแป๊บนึงนะ
เสียบชาร์จให้พ่อหรือเปล่าเรามาถอดปลั๊กออกมา
ให้เราแบบขีดเส้นแบบนี้แป๊บนึงนะขีดแบบนี้
ครับ
แล้วก็ขีดตรงนี้แล้วก็แบบนี้
โกโกวาซากุมิซิกุดีซิกุดา
แล้วก็แบบนี้ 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 เฮ้ยทำไมอันนี้มันดูสวยกว่าวะ อันนี้ผมก็จะวาดเป็นตัว Red Eye นะ ให้ผมก็จะวาดเป็นตัว Red Eye นะโอเคไหม ผมจะเรียกเขาว่า XI โอเคแล้วก็ปากแบบนี้ การยิ้มที่ไม่น่าไว้ใจของตัวละครตัวนี้ ซึ่งใครที่ติดตามผมมาก็รู้ดีว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวร้าย นะ ใครไม่รู้ว่าเป็นตัวร้ายถือว่าไม่ได้ติดตาม แล้วก็ทำหน้าตา แล้วก็ทำหน้าตานะ มันอาจประหลาดนิดนึงนะ เฮ้ยแต่มันดูเหมือนอนิเมะว่ะ โอเค แต่พอทำแบบนี้ปุ๊บก็ทำแบบนี้อีก มึงเป็นสัตว์ประหลาด แต่ตัวนี้มันดูไม่น่าไว้ใจขึ้นมาทันทีทันใดเลย อันนี้ผมทำเล่นๆนะจริงๆผมไม่ได้ทำแบบนี้หรอก แต่ว่าจริงๆอะนะ ผมไม่ได้ทำแบบนี้ แต่ว่าจริงๆผมไม่ได้ทำแบบนี้หรอกมา สำหรับจมูกผมก็จะเติมแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะนี่เห็นไหม จริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกสไตล์ว่าจริงๆของผมมันจะเป็น แบบเนี่ย สวยไม่สวยก็บอกผมมาแล้วกัน แบบนี้คือทำเล่นๆนะไม่ได้ทำจริงๆจังๆนะท่านผู้ชม โอเคนะครับก็ผมเปลี่ยนสไตล์วาดรูปไม่ก๊อปคนอื่นมาแล้วเป็นสไตล์ของผมเองเลย นะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ไม่เข้าใจอะไรเดี๋ยวผมมาทำคลิปเต็ม4 นาทีนะ